ไว้นะใจเจ้ากรรมต่อและย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ
น้องฟิววิสค่ะ
มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสบาย มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมด เลยต้องสนน้ำแห้ว อกหักเขาแล้ว เจ็บไม่ละหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอไอเราเป็นแสหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเขิน ก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างท่อน้ำตา อ้าวจดจำไว้นะใจเจ้ากรรมต่อและย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซอร์ขอบคุณครับ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย ชอบอกหักรักเขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะอกหักหัวใจเสียเดียว ขอเสียงกำลังใจแฟนๆศรรามน้ำเพชรหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณครับน่ารักมากนะ I love you นะ love ทุกคนเลยนะ ขอบคุณนะเงินรางวัลจากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม อันไหนป้ายไฟป้ายไฟชูหน่อยฮะอ่ะช่วยกันร้องนะอีกท่อนหนึ่งคนอกหักช่วยกันร้องเพลงนี้นะ จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมต่อและย้ำ ให้จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซอร์ฝั่งนี้บ้างนะพระคุณของเธอ จะจะจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้นะเธอ สะใจหัวใจมักง่าย ขอบคุณครับอ้าวใครปรบมือขอให้ได้รวยกันทุกคนเลยนะครับ
น้องฟิวคีย์บอร์ด พระเอกจากช่องเจ็ด
แฟนๆศรรามนี่รวยกันทุกคนเลยนะฮะ
มานี่เลย มาทั้งสองตัวเลย คน ไม่ใช่ว่าหนูจะควงสองคนนะ
ครับ
นายจะกินสองตัว
ถามถามแม่แม่เขาก่อนเขายอมหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ ยอม แม่ใจดี
แม่ใจดีใช่ไหม
หล่อไหมคะ อันนี้หล่อไหมคะ
วันนี้ ขอบอกว่าต้องยอมเขาครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาหล่อกว่าจริงๆนะฮะ
เอ๊ะมันหล่อตรงไหนวะเนี่ยมันมองไม่เห็นเลย
ไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยผม
อ๋อคนเราเนาะหล่อมาค่ะอยู่ที่ใจ ใจหล่อหล่อ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยว
บอกถ้าบอกว่าเราหล่อกว่านี่ไม่ได้กลับบ้านแน่นะ
เหรอ รู้เลยใช่ไหมอ๋อ
แบ่งๆกันหล่อครับ
แต่หลักฐานมันฟ้องอยู่แล้วเนาะ
ไปกินอะไรมาถึงหล่อ
อ๋อ
กินอะไรคะ
ก็
กิน เดี๋ยวเราตื่นยังตื่นยัง
เมื่อกี้เห็นเห็นพี่ฟิวทำไหม
เห็นครับ
ลองไหม ลองไหม
ยังไม่ลองเลย ทำยังไงนะครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าโอ้แม่ ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
จะบอกว่าแต่ก่อนผมก็อย่างนี้แหละทำยังไงอะครับผมทำไม่เป็น
เขาบอกว่าเขาทำเป็น
พอพี่นางสอนครั้งสองครั้งเท่านั้นอ่ะ
เออนี่เธอโทษฉันเหรอ เอางี้อาจารย์
ก็อยากจะบอกว่าท่านี้ได้จากพี่นางไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาอยากทำเป็นฟิวเอาบัวรักสีดำเลยนะอาจารย์ลองดูนะลองดูอ่ายืนยืนอยากดูไหมคะ อยากดูพระเอกหน้าตาหล่อๆที่ทำไหมคะ
เชื่อว่าเสียงกรี๊ดจะต้องดังอย่างแน่นอนนะฮะ
รู้ไหมว่าทำอะไร รู้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำอะไร เอาน้องฟิวยืนเนี่ยยืนเนี่ย
ฮะ
แบงค์ยืนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแบงค์หรือฟิวทำครับ
สองคนเลย ทำอะไรนะน้องแบงค์นะเขาบอกว่าเขาอยากลองดู
พอ
เฮ้ย
พอไม่ได้ร้องเพลงมาทำมันไม่กล้านะ
อย่าแพ้เขานะเราหล่อกว่านะ เอาอาจารย์ขอหน่อยบัวรักสีดำเร็วเร็ว
อายจัง
เดี๋ยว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  แบงค์ ทำไมหนูไม่ทำล่ะลูก
อายครับ
เอ้ยหล่อๆนี่แหละทำยิ่งหล่อทำยิ่งดี อ่ะเอาขามานี่อ่ะ ขาขาออกเอาสักหน่อยเอาฟิลบอกน้องหน่อยดิ
ตายหาเสียหมด
ไม่กล้าทำครับ
เสียที่ไหนล่ะ
เสียภาพพระเอกเขาหมด
ไม่เสียเลย
ให้ทำอะไรครับไม่กล้าทำ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดมันไม่กล้าจะขนาดนี้ ถ้ามันกล้าจะขนาดไหนเนี่ยโอ้โห
ฟิลด้วย
เดี๋ยวเราแป๊บ เอาใหม่ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ โอ้โหเอาพยาศาสตร์มาฝากนะฮะ
โอ้โห
อ๋อขอบคุณมากๆครับ
ทำไมคุณแม่ให้ไม่ครบล่ะคะ สิพรก็กินเป็นเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น้องแบงค์บอกว่าพี่ฟิวทำเบาไป ดูน้องแบงค์คนเดียวนะแบงค์คนเดียวด้วยมัน
จริงเหรอ
เขาคนเดียวเขาบอกว่าพี่ฟิวทำเบา น้องแบงค์เขาบอกว่าเขาทำแรงๆ เชื่อแม่สิ ทำเลยลูก ถ้าไม่ใช่ลูกแม่นางนะอ่าแพ้ทำคนเดียวเหมือนหลังเมื่อกี้ที่หนูพูดเอาแรงๆเลยนะหนูบอก เขาพูดเองนะ เอาจริงๆนะเขาบอกเอาขอหน่อยอาจารย์หนึ่งอ่าแรงๆเลยแรงๆเลยนะ
โอ้โห
เห็นไหม ใครบอกว่าแบงค์ทำไม่ได้เห็นไหม
รับรอง พรุ่งนี้เช้าคลิปดังแน่นอนนะโพสต์กันแน่นอน
เป็นเป็นพระเอกต้องทำได้ทุกอย่างถูกไหม
ยกโทรศัพท์กันหมดเลย
อ๋อ น้องฟิว
ครับผม
สู้ไหม
ขอแล้วครับให้แบงค์มาเถอะครับ
เหรอไม่สู้แล้วเหรอ
โอ้ทำแรงขนาดนี้สู้ไม่ไหวแล้วครับ
สู้ไม่ไหวจริงเหรอ
ครั้งแรกเลย
ไม่สู้แล้วครับ
ครั้งแรก
อ่ะอีกสักเพลงดิ เอาแบงค์แบงค์มายืนนี่มายืนนี่
ขอแล้วมั้งขอร้องเพลงช้าๆเหรอฮะ
อ๋ออ่ะเอาช้าๆอีกเพลงหนึ่งสิ
อ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงนะครับมามอบให้กับแฟนๆศรรามเนาะน้ำเพชรและทุกคนในวันนี้นะมอบเป็นความรักให้ทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะฮะ ดีใจมากๆครับมากี่ปีก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยนะฮะ อ่ะใครร้องช่วยกันร้องได้ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้คุณคุณนะฮะ สีบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออา สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรักเท่าที่เธอรักได้ก็พอ บอกเคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจหรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอโอ้ยเด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี สิบ่รักหากวันหนึ่งนั้นอายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ใจมีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ โอ้ยเด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดีขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผมโอ้โห ถือไม่หมดขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเพลงขอบคุณพี่นุ้ยมากๆนะฮะขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะ ขอบคุณพี่กุ๊กพี่ยาขอบคุณแม่แดงนะครับขอบคุณพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่จินมากๆนะฮะขอบคุณ แม่สุมาลีด้วยนะฮะ อาจารย์สุมาลีจำได้นะขอบคุณมากๆเลย สีบรังหากวันหนึ่งนั้นอายมันไม่ใช่ สีบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอเอาว่าไงครับฝั่งนี้ช่วยกันร้อง ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ยังชมว่าหล่ออยู่เลยเมื่อกี้นะ
เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี คุยเด้อเธอเป็นจังใด อายก็ ยินดี ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัยน้ำใจจากพี่ๆทุกคนเลยนะฮะคุณหน้าคุณตาดีนะฮะจำชื่อได้หมดนะฮะแต่ว่าถ้าใช่เอ่ยนี่คืนนี้ศิลปินคนอื่นไม่ต้องร้องกันพอดีนะฮะ อ่าแบงค์ไปไหนแล้วแบงค์
อ๋อน้องไปเปลี่ยนชุด
ออกไปเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวมีโชว์อีก
ยังมีโชว์อีกนะฮะ
อันนี้ เอาตังค์มานี่เธอเอาดอกไม้ไป น่ารักมากเลย
รังแกน้องอ่ะ
ไม่ได้รังแก อันนี้แค่ชิวๆนะ
อ่ะออกมานี่ไม่ได้แนะนำตัวเลยนะฮะ
อ๋อแนะนำดิ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมฟิลกิติกรนะครับก็เป็นพระเอกละครจากช่องเจ็ดสีเมื่อกี้มีคนทักว่า
อ่า
ไม่ไม่มีคนไม่มีคนทักเลยว่าพระเอกเทวดา
เหรอ
แสดงว่าทุกคนเชื่อนะฮะว่าในข่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะวันนี้ต้องขอแก้แก้ข่าวด้วยจริงๆแล้วฟิลกิติกรนี่เป็นคนน่ารักนะฮะถ้าใครได้สัมผัสแล้วจะลืมไม่ลงนะฮะ
น้องก็ น้องก็ติดดิน เข้าใจพูดเนาะ
ไม่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่เอง
เหรอไหนบอก
ไปนั่งอยู่ในรถนั่งทำสมาธิมา
ไหนว่าจะเปลี่ยนนามสกุลอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
พี่นางอยากมาขึ้นนี้เปล่าปีหน้าครับ
ฮะก็เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วสีพรลูกท่าเรือไง
ว่าจะเปลี่ยนนามสกุลเป็น
สีพรลูกท่าเรือ
สิริสิริพรลูกท่าเรือ
เปลี่ยนแล้ว อ่า
งั้นก็เป็นกิติกรอเนกลาภ เออกิติกรอเนกลาภ
โอ้โห เอาจริงเหรอ
เอาจริงครับ
ปีหน้าเรามาอีกนะ ชักติดใจใช่ไหม
ดูดูดูหน้าพ่อให้ดีดีพี่หน้า
อ๋อ เราปีหน้าเรานัดกันเลยนะอย่ารับงานนะเรารับงานนี้เลยนะ
ไม่มองมองดูแล้วก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่หรอก มันแฟนน่ารักทุกๆที่แหละค่ะสำหรับศิลปินนะคะ
น่ารักครับ ครับผม
น้องแวงบอกว่าปีนี้ต้องมา เดี๋ยวก็ไปนอกแล้วบ๊ายบาย น้องแบงค์น่ารักนะคะ
อ่า
ก็ยังไงก็อยู่ในใจของแฟนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาแม้แต่รุ่นเดียวกันนะคะ
อยากจะบอกว่าทั้งครอบครัว
ค่ะ
ท่าอ่าแม่แม่ดวงแก้วลูกท่าเรือแล้วก็
ค่ะ
ของพ่อ
มนรัก
มนรักอเนกลาภนะครับทุกๆคนเนี่ย ข้างหลังเวทีทุกคนน่ารักและอบอุ่นมากๆอยากจะบอกว่าครอบครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมากี่ปีก็ได้รับการต้อนรับที่ดี
ค่ะ ถ้าลิเกเขาเรียก หลังโรงใช่ไหมหลังโรงแต่ถ้าเป็นเวทีวงดนตรี
ใช่ครับครับ
หลังเวที
ครับ
หลังห้าง <laughs> ถูกไหมหลังเวทีนี่หลังโรงลิเก
ครับ
ดีใจนะได้รับเกียรตินะคะ
ดีใจครับดีใจมากๆครับที่ได้มา
อีกสักเพลงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวมาความสนุกอีกสักหนึ่งเพลงก่อนที่เราจะไปชมศิลปินทุกคนนะครับที่อยู่หลังเวทีตอนนี้มีเพียบเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติฟิวกิติกรนะครับแล้วก็มาร่วมความสนุกสนานกันในวันนี้นะเดี๋ยวสักครู่นะครับได้ชม
อ่าสักเพลง อ่า
ลูกๆของแม่ๆกันแน่นอนนะอ้าวขอบคุณดอกไม้ด้วยครับ อ่ะมาสนุกกันสักหนึ่งบทเพลงครับ อ่ะด้านนี้ด้านนี้ฮะ เอ้า มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งหน้าตาหลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าฉันถูกสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าเอาอายโอ้โห นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่เมื่อไหร่โอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไรใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้ง ที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า โอ้โหแดนเซอร์ เราจะยอมดีไหมอ่ะ ขออนุญาตเต้นตามเลยนะ โอ้โห ไม่กล้าเต้นนะเกรงใจแม่ๆนะ อ้าว
สำหรับคุณนรุโดไทยทำกระเป๋าสตางค์ตกไว้ครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่ม เมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนางนางตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอายโอ้ นึกว่าเป็นคุณนายเอาไปแล้วน้องแก้ว จำได้ไหมเป็นคุณนายที่ว่าช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาคุณนายดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า ถ้าเตรียมมาหน่อยนี่จะเต้นถูกนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณ